สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรี ที่เก่านะครับ เรามารอบนี้เป็น ครั้งที่3นะครับสำหรับแปลงนี้ ก็ รอบนี้ที่มามันเป็นงานแก้ไขปรับ บ่อเก่านะครับ ตอนแรกเขาขุดไว้ไม่ตื้นมากนะ ไม่ลึกมาก ลึกอยู่แค่ประมาณ3เมตร50 4เมตรเอง แล้วก็รูปทรงนี่มันจะเป็นแบบนี้ก่อนขุด จะเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าของที่ต้องการปรับนะครับ ให้มันได้รูปทรงคล้ายปลาวาฬมากที่สุดนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็น โครงสร้างสำหรับจุด นั่งกินลมชมวิวนะครับ ก็เลยไม่อยากได้รูปทรงเดิม ชุดก่อนๆที่เรามานะครับ ก็มาขุดสระเลข8นะครับ สระรูปทรงเหมือนมะขามนะครับ ถ้าดูจากมุมสูงนะ ก็รอบนี้รอบที่3นะครับ ยินดีบริการนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของที่ด้วยนะ ที่ ไว้วางใจเราเช่นเดิม เช่นเคย มาเข้าเรื่องกันดีกว่า <coughs> ตัวสระใบเนี้ย มันเกือบ1ไร่นะครับ ก่อนที่ผมจะลงมือขุดนะ ปริมาตรมันนะเกือบ1ไร่ ทีเนี้ยเรา ต้องขยายก็คือว่า ในการขยายเนี่ยส่วนมากจะต้องเอา ปริมาตรสระ ให้มันใหญ่กว่าของเดิม เพื่อที่จะครอบลงไปได้นะครับ เพื่อที่เราจะตัดชั้นตะพักใหม่ทำเป็นชั้นขั้นบันไดเหมือนที่เราขุดกัน ไล่เป็นชั้นลงไปถึงจะทำได้นะครับ ถ้ามันเล็กกว่าแล้วเราต้องเอาดินมาเสริมมาอัดมาแต่ง หมายถึงว่า เอาดินมากบมันจานเนี้ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับ หมายถึงว่า ความแน่นของดินมันจะสู้ ดินเดิมๆไม่ได้นะครับ ส่วนมากจะแนะนำให้ลูกค้าแบบขยายให้ตัวสระมันใหญ่กว่าไปจะดีกว่านะครับ ค่าใช้จ่ายมันจะตึงหน่อย แต่ว่าได้ปริมาตรสระที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เก็บน้ำได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ชานพักสระเนี่ยอย่างเงี้ยผมบอกกันเลยชั้นละเมตรห้าความกว้างชานพักเมตร50เมตร50เมตร50อย่างเงี้ยครับ อันนี้มันลงไปทั้งหมด อันนี้คือระดับพื้นดินเดิมนะอันนี้ดินถมใหม่ ลูกผมลงไปทั้งหมด4ชั้นนะ ถ้านับชั้นถมใหม่นี่ก็5ชั้น อันนี้ผมเปิดน้ำเข้าเมื่อวานนี้นะครับก็มันจะ มิดไอ้ชั้นล่างไป นะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณ 6-7 เมตรนะครับตัวนี้เพราะว่า ผมเหมาตัวรูปทรงสระเป็นหลักอย่างเดียวเลย ดินก็เอาตามให้มันได้นะ ให้รูปทรงคล้ายกับแบบที่เจ้าของที่ต้องการมากที่สุดนะ ช่วงนี้ก็จะเป็น กบถมดินไปตรงนี้ก็สำหรับจะขึ้นดินไว้ทำน้ำตกนะครับเจ้าของที่จะ จ้างคนมาทำน้ำตกอีกทีอันนี้ก็ขึ้นโครงให้เขาคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีการปาดดินออกอะไรอย่างนี้นะครับก็ตกแต่งคันสระใหม่ที่แรกมันจะเป็นคันสระสูงๆนะเขาบอกว่าเวลามองมาจากโครงสร้างตรงนู้นแล้วมันมองไม่เห็น ตัวบ่อน้ำเลข8นะครับเลย ลดความสูงให้มันบางลง นะครับให้มันมองเห็นกันง่ายๆ ก็ได้นะ ทำยากนิดนึงนะครับช่วงแรกๆนะเพราะว่าผมมาลงฝนตกทุกวันเลย ดูดน้ำทั้งวันทั้งคืนไป3วัน พยายามปั๊มน้ำตัวสระไร่หนึ่งออกให้เหลือน้อยสุดนะครับเพื่อที่จะให้ลดลงไปก้นสระได้ เดี๋ยวมาดูช่วงหางปลานะครับช่วงโค้งของหางปลา ช่วงนี้มันจะแคบนะครับกว้างอยู่แค่8 เมตรนะครับ ถ้าแคบไปกว่านี้ก็จะดูไม่ค่อยสมส่วน อันนี้คือ สะพานเหล็ก เรากดเป็นเสาตอม่อเพื่อที่จะไว้ ข้ามฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีโครงสร้าง เป็นสะพานเหล็กไว้ข้ามฟากอีกทีหนึ่ง นะครับ ฝั่งนู้นก็ถมดินใหม่หมดเลยนะครับนะทีแรกว่ามันสามกินเข้าไปนะ อันนั้นก็ถมเอาดินขึ้นมาไล่ถมใหม่หมด ตอนนี้ยังเปิดน้ำแต่ข้างในเข้านะครับ ระบบน้ำชลประทานที่นี่ดีมากนะครับ มีน้ำทั่วถึงตลอดนะครับจังหวัดนี้ ตรงโน้นเป็นฝายกั้นนะครับฝายกั้นน้ำ ทำสักนิดนึงครับจะ เนี่ยถ้าดินมันเปียกมันชื้นนะครับมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ นะครับแต่เราก็พยายามให้สุดเพราะว่ามันจะติดหลังบุ้งกี่นะครับ หมายถึงว่าเวลาเราลูดปุ๊บมันจะค่อยๆง้าง เหมือนเราเอาเหมือนดินติดรองเท้าฟิวแบบนั้นเลย มันมีงานกบสระเก่าตรงนู้นนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่กบสระสี่เหลี่ยม ลดความลึกลงนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่ซื้อที่ดินแปลงนี้มาแล้วมันมีสระเก่ามาให้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้สระมันขุดลึกจัดนะครับ มันทำสิ่งปลูกสร้างพวกห้องน้ำอะไรเงี้ยมันทรุดตัวหมดก็เลยกบให้มันตื้นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ส่งงานครับ คาดว่า วันนี้พรุ่งนี้จะย้ายออกจากราชบุรีนะครับไปที่ อำเภอแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรี ก็ท่านใดนะครับสนใจงานขุดนะ อยู่ใกล้เคียงสระบุรีโคราช อยุธยา ปทุมธานีนะครับ นครนายกปราจีนนะครับ ได้หมดนะครับ จะให้วิ่งไปดูประเมิน ราคานะครับ แจ้งมาได้เลย ยินดีบริการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย หรือจะ สอบถามราคานะครับส่งแบบมาให้ดูหรือว่าจะให้สเก็ตแบบนะครับ ก็ สอบถามได้นะครับ ยินดี ร่องน้ำกว้างเท่านี้ ยาวเท่านี้ใช้งบเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เช็คเครื่องจักรครับก็คือแซะเอาดินออกจากแทร็กนะครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้น้ำหนักมันเกินนะครับระหว่างขนส่ง โอเค ท่านใดสนใจงานขุดนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0649524155 นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ